ไก่งวง แม่หยังข้างหน้ามันคือปรุงแท้ น้องเคยเห็นอยู่บ่พี่น้อง เนื้อไก่งวง กี่กับไป ไปจับมันค่ะ ไปจับหางมันไป ไก่งวงไก่งวงพ่อเฒ่ามี ฮอน สามตัว ฮะ สี่ตัวว่าสามตัวสี่ตัว โอ้ยใหญ่เลยเด้อนี่เด้อหมาน้อยเด้อ บักใหญ่เลยตอนนั้นเป็นลูกลิงอยู่ ตอนนี้ใหญ่ละ ไปขึ้นหาพ่อเฒ่ามีเอาปลามาให้เพิ่นพี่น้องมายามเพิ่น มาลิ้นน้ำสองตายาย มายาม เอาปลามาฟ้าเอาปลามาให้ ปลาบ่เขียวหาแรงว่านนี่ อะไร ปลาขาวปลาขาวน้อย ใส่ตู้เย็นไว้
ว่าเขาเข้าใจ อยู่มันคอยอยู่เลี้ยงลูกคอยมาเลี้ยงหลานเลี้ยงใหญ่ เลี้ยงลูกเป็นพ่องานลูกชายเป็นพ่อเข้าเลี้ยงใหญ่แล้วก็แก้วก็เพื่อน
เฮ็ดอย่างเกี่ยวมาก
กูอยู่เพียไม่จะห้างเขาอยู่มานี้ ให้อยู่ช่างอยู่
หืม
คือมาก
ชาเด้อลูก
อืม อีซีเด้
ฉี่เข้าเมื่อแล้ว
ขอไปแล้ว
ฮะ
เข้าไปแล้ว
เข้าไปใส่
ว่ามันดัง
เมื่อมันด้าน
เฮ็ดให้เขาเอามือ
เอาใครได้
เขาอยากได้
เอาได้ให้เขา
เปล่า
มันคุณก็ใช่ได้อันก็
เออ
มันคุณเจอ
น่าสิให้เฮาสละ
รู้จักตัวได้
อ้าคิดว่าเจ้าแพง เจ้าแพงแล้วเฮาก็บ่คอแล้ว
ก็บอกว่าโอ้คอยได้นี่
เอ๊ะ
ก็บอกว่า ลูกอยากได้อยากให้เจอจะเดินหลังดูก่อน
มันหูเจอ กันคือโทษอยู่แล้วกัน
เออ อืม
คำมันหูแล้ว
ผัดไปให้เขาโอ้ เอาพากี่ก๊อบมาหาชี
มาบุถึงนิสัยมู
ฮะ
มาบุถึงนิสัยเขา
เออยาสละ
คอยไปเยอะได้
เออ อีซีบ่อยู่โอ้ยเนาะหัวนี่เนาะ อีซีบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เขาเอาไปละเขาขอไปเลี้ยงละ โอ้โหละฮะ นั่นละเฮาเอาละ
โอ้ก็มองลูกของใจ
มาแล้วก
เออ็
ให้ข้าวให้น้ำมันจะ เดือนหนึงมันก็ให้จับมันก็คุ้นแหละเนาะ
เรื่องนึงมือช่องช่องจะปล่อยคนเล่นเนื้อนี่
เป็นสังมิงมักไม่ กล้วยบ่ให้มันไงมันลึกนะ
เออ เออมันก็บ่กัดเลย
ลูกหัวลูกช่างมากิน
อืม ไปพุ่นเขาก็ให้จับมันก็ให้จับแล้วบ่
ได้เท่าได้เท่าเจ้าข้าวนะเต้น
อ่านักจะเป่าและนั่นก็ได้เห
คือนั่งบ่าช่วย
บ่
นะ
โอ้เสียดายเด้
นั่ง
ดำจีฮาวเฮาและกันไง
เออ
มันเจ็บแล้ว
นั่งบ่าก็ มือหาปากข้านี่นี่
เออ เออโอ้ย
ได้แล้วกว่า
คุณฮอดแล้ว
เสียดายเด้อเฮาสึ ขอคืนนำเขาบ่ได้บ่
ได้นะเขาเอาลิ้น อันนั้นไว้
โอ้ ยันเอาเลี้ยงบ่ได้เฮามาหลาย
โอ้คือจะปล่อยมันเลยก็ไว้อยู่เฮือนเลย
ยันมันยันหมากับลิงกัดเดียว
เอาคือเดียวก็มาก็ลิงนี่นะ
<laughs>
มาก็แมวไม่ใช่ช่าง
เออ
อยู่กันกันบ่ได้พวกนี้
พิษเดียว เออ
ก็อยู่ชก คุณฮอดแล้วอย่างไรคุณผู้ก็ยังให้เอา
อื ม เบิ่งพี่น้องหมักมีแต่แม่นดกหมักมีไปเบิ่งหมักมี ดกแท้พี่น้อง เฮือนพ่อเฒ่ามี หมักมีลาว อืม เราฟันออกแน่ละ หมักมีดกขนาดเลย หมักมีเดี๋ยวมีน้ำผึ้งมีหนังนี่
นี่พวก
น้ำผึ้ง เดี๋ยวมันสุกสิมาขอ
เรื่องว่าดูชักนี่นะ
เดี๋ยวมันอัน เดี๋ยวมันสุกสิมาขอมากิน
มาบำบัดจู
อืมบัดบัดมันสุกพู้นแหละ
เดือนห้าค่อยเดือนหก
เออ ยามเดี๋ยวนี้สิมันบ่สุกแล้วหากะเป็นนี่พี่น้อง ดกแท้อีกกกนั่นเด้อเดี๋ยวกกนะ
โอ้เดือนมันทุกไว้ก็ทุกไว้ ตัวมันกินไม่ได้ไปแก
นี่ ทางนี้พัด คือตึงๆละ นี่กกนี่พี่น้องสีตึงๆละ
ลงปองแล้วลูกเว้ย
ลองป้องแล้วกับเด้อ โอ้ยมาลินนะสาสี เอาปลามาให้เรามีเลย ฮาดอีสีบ่อยู่ละ
เลิกทีไปแล้ว
สีไปแล้วบ่ได้มาหึงแล้ว บ่ได้พาหึงมาหึงละ
มาเขากลองมาให้
ตุ้ยแท้ มันมาค่อยบ่คือจ้อยแท้ มันกินข้าวบ่เพียงพอ มันหลายโตเก้าโตล่ะ
แม
โอ้
่
อืม ได้หลายแท้ได
มันได้ลูกอ่ะ
อืมมาหัวสาว เอ๊ะ
แล้วแม่
มาหกเช้าแหละ
มาหัวเช้า
เอาไว้
อืม
เอามา ชกนกชกชกไปเลยละ
จะแม่มาหัวเช้าสิไก่คนโต
แม่ง
อืม เฮาบ่ได้ให้คนจักโตเลยดะ
มาหกเช้า
อืม
ก็ละมาไปไปแพ้เขา
บ่ เออ
เขาบ่อยากอยู่ดี
บ่
เรียกให้มันใหญ่เลยผมนะ
แล้วไม่อยากแพ้แล้วก็พวกมาหาเขา
อืม อืม
ลายโตขึ้นนั่นแล้วต้มเอาเข่าไอ้
บ่ได้ต้มแล้วนี่จานแล้ว
น้ำ
มันวิต้มล่ะ
ที่ใจได้ละ
เออ
ที่ใจ
มันใหญ่ได้สองเดือนล่ะ มันหาได้มันหาจ้อย
เกลือลายๆเลยตัวมันอิ่มเลยในเลิกเกลือ
<chuckles>
กิน
ลายๆมันก็เกลือกี้เลย
มาเก้าตัว
เออตายตัวหนึ่ง
มากินบ่เพียงพอมัน
ตายตัวหนึ่ง
อืม
จ้างดินอยู่ตัวหนึ่ง บ่เว้าคนบ่ว่าสัตว์เนาะ อยากจ้างรถดินอยู่ค่ะ
เออ
ควายก็ยังจ้างดิ
อืม
งัวก็จ้าง
อืม ต้องมีรถตัวหนึ่งตาย
อืม
คนก็ต้องมีรถ
พวกคนเจ็บแปดคนมีผู้ลงไป
อืม เว้าแต่สัตว์
ผู้ที่แป้งผู้ที่หัก
อืม
พอได้ลูกขึ้นมาคน
อืม เหลือจักคนลูกเจ้า
ไป เหลือ
สิบห้าคน ป้อกายโหลอีกเนาะ ลูกผู้เฒ่ามีพี่น้องเอ้ยสิบห้าคน
ลูกก็ลูกอยู่คนโค
กายโหลโลปลาย
หกเจ็ดปกป้องนี้
เออ
ลูกอยู่เมียโกนลาวคนไหน
เจ็ดแบบนั้น
เออ เมียก่อน
ทุกคนพูดแหละ
ทรงสิงามขนาดเนาะเจ้ายังบ่าวหลายเมียแท้
งามเลย
สิบเอ็ด
<laughs>
งามก็จำนี่แหละบ่งามคนคอยหลาย
อิน
เออ
คนตามนี้
พญาทรงสิหลายเนาะ จะได้เมียหลายคนจะได้ลูกสิบห้าคนสิบหกคน
เมื่อว่าอวดว่า
อืม
ถ้าลงเฮือนไปนี่กายเฮือนผู้ชายเขาเอ้ยขึ้น
อืม <laughs>
ยังบ่าวไร
เออ กายบ่ได้แม่นบ่เขาเอิ้นขึ้นรถ
เขาเอิ้นขึ้น
เออ
คือไปโจมรถให้เราได้ในช่วงออกมา
เออ สมัยแต่ก่อนมีไหเหล้าเนาะ
ฟังไม่เท่า
เหล้าไห
ฟังพ่อเท่า
เฮาสิบ่ทันได้กินซ้ำ
กินนะ
เห็นอยู่ตอนยังน้อยเห็นเขากินเหล้าไหอยู่ บัด บัดตัวเองเป็นสาวแล้วเบิด เบิดยุค เบิดยุคเหล้าไห แม่นเราบ่ได้กินเหล้าหายนะ
ผมเล่นหน่อยอะ เท่าบ่เท่าเท่าแม่เท่าผู้ชาวองค์คือแค่
อืม อืม
องค์ขึ้นเฮือน
อืม พันมาก
ถาม ถามพวก
ไปแล้วตกตารางแล้ว
ออกมาอย่างไร ออกมาให้ บุมีกิจ
อืม
เออคุณนะเอาเราไม่โทรไม่กิน
อืม
คนเราหลายเขาแพง
อืม อืม เว้าหลายเพิ่นเว้าคือ เว้าคือหมู่ก็แพงผู้สาวก็มักแหละ
บุคือเป็นไหนแหละการเมืองเมื่อไรเป็นไหน
อืม จักเมียรวมเบิดเมียเจ้า
คือเป็ดตัวนี้
สิบเอ็ดเมียผู้นี้
โอ้มีละหนาวเพะเลยแต่อดดาวตก
ก็นำ อยู่ทหารเลย เท่าจากที่ปุ๊บ
บ้านเราอยู่
โอ้ก็ตัวขอไฟนำเอาเมื่อกลับบ้านมือ
อยู่เลยไปนอนนะหันคืนหนึ่งนอนนี่
อืม
เอาเอาผู้ใดตัดแจกแล้วห้อยไว้ห้อยไว้
นี่คืนหนึ่งไปเลย หนักนะคะ
อืม
ได้อยู่สิบห้าพอนี่
<laughs>
โอ้
รวมเบิดละสิบเอ็ดเมีย ลูกสิบห้าคน โพดแลเจ้านี่ สุดท้ายได้อยู่นำลูกชายคนเดียว นั่นแหละฮักหลายโพดแล้วบ่มีไผอยู่นำสุดท้ายเจ้า
ผมกลัวพ่อผมหก
อืม เขาก็มาหาอยู่บ่
มา
เออ มาใครแน่
ยิ่งสามใช้สาม
อืม ใครแน่เขายังมาหาอยู่
มา
อืม
นั่นแหละจะเป็น
พันมากพันภู แม่เฒ่าบ่ได้ไปเลี้ยงงัวเนาะปล่อยล่ะ บ่คือยามฝนเลี้ยงงัว
<laughs> โอ้ยว่า งัว
แม่เฒ่าลียังบ่มาอยู่
ผมอ่ะ
ไปบ้านภูบังแนง
โอ้
เพิ่นว่าบ่ห่วงแบ้
เออบ้าบ้าพูดมึงแรงพูด
เออ จมอยู่ไหนว่าบ่ห่วงแบ้ห่วงเป็ดห่วงไก่เลยเนาะไปชุดนี้มิดจีรี่อยู่
โอลา
มาแล้วแต่เพิ่นจม เป็ดก็บ่เห็นไก่ก็บ่เห็นแล้วบัดนี้เพิ่นห่วงอันนั้นเพิ่นแหละ จมแล้วบัดนี้
หัวเนี่ยเจอไปน้ำอยู่บ่
เฮ้อ
หัว
งัวลูกชายเราเลี้ยงแต่บ้านนาเกียว
เบ
อืม
้
มีแต่แบ
ฮะ
้
ให้พวกเดียว
เออ แบ้ที่เรื่องอยู่เฮือนหั่นบ่แม่นงัว แบ้
แม่เราว่าพวก
ไปครัวแม่พูดดี
แม่เก้าตัวพวกเดียว
อีต้อยต้อยเฮาอีอ้อย แล้วแต่ผู้ใดว่าง ผู้ใดว่างก็ผู้นั้นปล่อยผู้นั้นไล่ จำกับกับบ่ได้ ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อกับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาโอ้มาลมเดียว สาวสีก็บ่อยู่ละ เพิ่นเอาไปเลี้ยงละ
เจ้าทีก็ไปแล้ว
ไปเที่ยว
เออบ๊ายบาย